ผมคิดว่าพวกเรานะครับนะฮะก็น่าจะได้เคยเห็นการโฆษณานะฮะในช่องต่อไปบ้างแล้วนะครับ อย่างเช่นพวกพรีเซนเตอร์นะครับที่มีชื่อเสียงดารานะครับนักร้องอะไรต่างๆนะครับที่มาทำคลิปนะครับโฆษณาเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับให้พวกเราเนี่ยเข้าไปกดกู้นู่นนี่นั่นแบบว่าถูกกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้คุณลองสังเกตดูนะครับ ว่าในช่องคอมเมนต์นะครับ จะปิดการคอมเมนต์นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ปิดไม่ให้เราคอมเมนต์ อันนั้นเนี่ย มิจฉาชีพอยู่แล้วแหละนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยเขาจะเป็นดาราเขาจะมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นมาโฆษณาในช่องต่อนะครับเนี่ยอย่างกรณีแบบนี้ที่พวกเราหลายคนน่ะได้เจอนะครับ ยอดกู้ 50,000 นะฮะ 50,000 นะครับแต่ว่าสมัครไปสมัครมาแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยโอนเข้าไป 5,000 นะฮะ จะเช็คสภาพคล่อง 5,000 นะฮะก็เราก็ไม่มีอยู่แล้วแหละ จะไปกู้อ่ะมันก็ไม่มีตังค์กันอยู่แล้วนะครับก็อย่าไปหามาโอนแล้วกันเนี่ยแบบนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับมันบอกว่า ถ้าไม่มีเงิน 5,000 เนี่ยโอนเข้าไปเนี่ยเพื่อเช็คสภาพคล่องเนี่ยจะผิดกฎบริษัทนะครับจะต้องโดนฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรต่างๆนานาโอ้ย ไร้สาระครับ นะฮะพวกเราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลใดๆเลยนะฮะจะต้องโดนหักจากเงินในบัญชีนู่นนี่นั่นมันทำไม่ได้นะครับก็อย่าพยายามไปกดลิงก์กันละกันเนาะกดลิงก์หรือให้เลข OTP อะไรต่างๆนะครับแบบนี้เจอกันบ่อย เนี่ยในช่องต่อโฆษณาแบบเยอะมาก นะเราก็อย่าพลาดกันละกัน มันมีคนพลาดอยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอยากจะได้ยอดกู้เงินก้อนนู่นนี่นั่น 50,000 100,000 แต่ต้องโอนเงินไปก่อนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ทักมาหายุทธก็เยอะนะครับก็รีบเลยนะครับเห็นด้วยหางตาปุ๊บเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าโอนนะโอ้โหเสียวมากๆนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยพิเศษเลยนะฮะเราโหไม่อยากแบบเสียค่าโง่แบบต้องโอนก่อนไงมันเจ็บใจคุณไปแจ้งความยังไงเฮ้ย ก็ไม่ได้ตังคืนหรอกนะครับ นะดูแลตัวเองดีๆนะครับในโฆษณาอะไรพวกนี้นะฮะยังไงก็ต้องระวังหน่อยอย่าไปเห็นแก่ยอดเงินที่ยอดสูงยอดกู้นะครับที่จะให้เงินเราง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้ครับนะเชื่อยุทธเถอะนะมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับผม